สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ ฟักทองเราจะเลือกเอาฟักทองแก่ๆนะครับ ฟักทองแก่เนี่ยเนื้อเขาจะมันนะฮะ ตั้งน้ำครับ ไฟร้อนๆจนน้ำเดือดนะครับ น้ำนี้เราใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นำเอาฟักทองที่ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋านะครับ ขนาดพอดีเพื่อที่เขาจะได้เปื่อยง่าย นำลงไปต้มครับ ต้มทิ้งไว้เลยประมาณ15นาที สังเกตดูนะครับ พอ15นาทีเขาจะเปื่อย แล้วก็ตักออกมานะครับ ให้สะเด็ดน้ำผึ่งไว้ให้เย็น แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปื่อยแล้ว แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่ง จากนั้นนะครับนำมาใส่โถปั่น
150 กรัมฟักทอง
เอามาใส่โถเลยนะครับ
น้ำมันโอลีฟ 100 กรัม
ใส่
ใส่ลงไป
น้ำมันโอลีฟนะครับ น้ำมันมะกอก
ปั่นครับ
ลงไป100กรัม ใส่แล้วก็ปั่น ปั่นให้จนละเอียดเลยครับ แบบนี้เลย จากนั้นนะครับเราจะนำมาปรุงด้วยเกลือป่น1ช้อนชา พริกไทยดำบด1ช้อนชา มัสตาร์ดครับดิจองมัสตาร์ด1ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวนี้เลยมัสตาร์ดดิจองนะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมครับ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมไซรัป นะครับ น้ำเมเปิ้ลไซรัป แบบนี้นะฮะ1ช้อนโต๊ะเช่นกัน อันนี้น้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ เราก็จะนำมาผสมนะครับ ตีผสมเข้าด้วยกัน อันนี้เนื้อฟักทองที่ปั่นละเอียดดีแล้วนะครับ ผมจะใช้ตะกร้อคนๆใส่น้ำเชื่อมลงไป แบบนี้เลยครับ ใส่น้ำเชื่อม ทยอยหยอดลงไปแล้วก็ตีคนให้เข้ากัน นะครับ น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปเลย แล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เราก็จะทยอยใส่ มัสตาร์ดครับหรือจองมัสตาร์ด แล้วก็เกลือป่นกับพริกไทยดำบดนะฮะ ใส่ลงไป ตีคนผสมให้เข้ากันนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย นี่ฮะ ก็จะเป็น ครีมน้ำสลัดถ้าเกิดเขาข้นเกินไปนะฮะเราต้องการที่จะ ให้เขาซอฟต์ลงกว่านี้นะครับก็ เราจะใช้น้ำต้มสุกนะฮะค่อยๆหยอดลงไป เนี่ยอาจจะข้นไปหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำต้มสุก สัก2 ช้อนโต๊ะนะครับ ค่อยๆหยอดน้ำต้มสุกลงไปแล้วก็ตีคน ให้เขาเหลวขึ้นนั่นเอง เมื่อนำมาราด กับสลัดก็จะได้ ไหลเข้าไปกับ ผักนะครับ น้ำสลัดตัวนี้ เหมาะสำหรับการที่จะนำไปทานกับผักย่างต่างๆนะครับ เป็นสลัดผักย่างเนาะก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ย่างแครอทย่าง นะครับซูกินี่ย่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นดิปหรือเป็นน้ำสลัดนั่นเองครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร